อุ้ยสบายดีครับ
เจ้า สบายดีเจ้า
บ่ได้มาแอ่วหาอุ้ยนางเมินละ
<laughs> เจ้า หายจัดเมินเนาะ
ครับ
<laughs>
อุ้ยสมไปไหนอะวันนี้
ไปโผบอกไฟดอยเวียงบนวะ
ดอยเวงพุ่น
เจ้า
เลยบ้านอุ้ยไปกะ
ไปก็หันป้ายก็ชื่อไปเลย
ครับ
ถึงหันอยู่
อ่างเก็บน้ำ วันนี้อุ้ยสมก็เลยถือโอกาสไปพอมันแข่งบอกไฟเนาะ
เจ้า
ผมว่าก็จะไปฮั่นก่อนฮั่นไปก็เลยแวะมาหาอุ้ยสมอุ้ยนางก่อน
เออ เจ้า
จ้า พอดีว่า
ขอบคุณนักๆ
<laughs> เจ้าหมู่เจ้าจุมใค่กึ๊ดเติงหาอุ้ย
<laughs>
อุ้ยสบายดีกะไหนนะ
เจ้า สบายดีเจ้า เดี๋ยวนี้ โอ้ ขายฝืดไปแล้ว มันบ่มีคนมาซื้ออะ
น้ำถุ้งนี่นะ
เจ้า
แล้วน้ำถุ้งตอนนี้ยายกำลังเยียะหยังอยู่เต๊อะ
กำลังก่อก้นมัน
ก่อก้นมัน เจ้า วันนี้ผมได้หันของแต๊แล้วกะนี่
นี่ก่อก้นมันนี่
อันนี้ก่อก้นมันกะ
เจ้า
โอ้ และปกติยายอุ้ยนางก็จะเป็นคนก่อก้นเนาะ
เจ้า ตาสมก็จักตอก
ครับ
เหลาตอกตะอะ จักนี่มันเห แต่ว่าเอามาเสริมหำ
อ๋อ กะ
ช่างซีมมาเสริมหำ 15 ก่อน
15 ก่อน
อันนี้มันมีแปดเส้น
ครับ
แล้วมันกว้างมันจะมี 16 เนาะ
อ๋อ
มันโคกอันนี้มันต้องมี 16 มาใส่ทำ
16
35 ก่อน 15 เส้น มารอละ ช่างซีมมันละ
อ๋อ ตี้เซ่ๆ มันนะ
เออ นี่
อันนี้ก้นมัน
เจ้า
ยาย
ก้นมัน
อุ้ยจะต้องแป๋งก้นมันก่อน
เจ้า
แล้วค่อยๆ สานตี้เป๋นขั้นเป๋นตอน
เจ้า เอานั้นมาเสริมทำ
ครับ แต่ก็ขั้นแรกนี่ต้องสานก้นก่อนเนาะ
เจ้า
สานก้นเพื่อว่าจะหื้อ สานไว้กี่นักอะ นักก่อ
ถ้าจะเอา 100 ก็สานมันเสี้ยงตึง 100 เนี่ย
ตึง 100 แล้วก็มาก่อทีหลัง
สานทีหลังอะ
อ๋อ สาน
ก่อไว้ก่อนนี่แล้วก็สานอะ
อันนี้เป๋นก๋านสานเริ่มต้นเนาะ
เจ้า เริ่มต้นนี่
วันนี้มาผ่ออุ้ยนางสานก้นน้ำถุ้ง
เจ้า
ตี้นี่เปิ้นฮ้องว่าน้ำหยัง น้ำถุง
น้ำทง
น้ำทงเหีย
ปากลือน้ำทงวะ
เป๋นลื้อนี่เปิ้นจะอู้น้ำทงนี่เนาะ
เออ
ตี้นี่เปิ้นอู้ลื้อเนาะ
เจ้า
ขั้นแรกผมก็นึกว่าอู้ยองว่ะ บ่ใจ้ เป๋นอู้ลื้อว่ะ
อู้ลื้อ ไทยลื้อว่ะ เปิ้นว่า อ๋อ แต่ก่อนมี 12 ปันนาก็ว่า
ครับ
มันมาอยู่กับตวยกั๋นเนี่ย
โอ้ อุ้ย ลุก 12 ปันนามาก่อนเนาะ
12 ปันนามาก่อนว่ะ
แต่บ่ได้เตียวมา มาเกิดตี้นี่
เออ มาเกิดตี้นี่
<laughs> แล้วอุ้ย
อยู่บ้านใหม่ปุ้น มันตกวัดปุ้น ยายมาซื้อตี้นี่
อ๋อ มาซื้อตี้นี่บ่ได้เนาะ
เนี่ย เอาหลานขอซื้อไว้หน่อย เอาก้าขายหั่นล่ะ
แล้วแก่นนี่กว่าจะอี้ได้ใช้เวลากี่นาทีนี่
เจ้ายายเยอะแล้วกำมันกินข้าวงายแล้วก็
โอ้ วันนี้ได้แต่ใดอ่ะ
หันนี่หัน30 ปลาย
30ปลายวันนี้จะเอากี่แก่น
มันเสี่ยงตอกนี่
เสียงตอก
นี่
เสียงตอกนี่เนาะ
เสี่ยงก้นมันนี่
เสียงก้นมันเลย
ก้นมันก็จะย่างแล้วมี50 ปลาย
ครับ
57ก้นนะ
ครับ
ยายตาจักเราไปปุ่นอ่ะยายสานนี่ กินข้าวงายแล้วตาก็จักอีก
นะ
ไปเอาไม้หวานสวนพวกอะ ที่สวนลำไยพวกอะมา
แล้วตอนนี้ไปเอาไม้คนเดียวกันหรือว่าเปิ้นมาส่ง
ไม่นะ
ครับ
ไปเอาคนเดียวไปซื้อคนเดียวที่ปะตานพวก
อ๋อแล้ว
มันตกกาดพุ่นอ่ะ
ลูกเป็นคนไปเอามา
เจ้า เจ้าลูกมันอยู่กับหลานเนาะ
ครับ
หลานตามัน ทำงานประตูนั่นหน้าต่างอ่ะ
อ๋อทำประตู
ลูกยายก็ไปตัวเยะตัวมัน
ครับ แล้วน้ำถุ้งบัดเดียวอุ้ยขายแกนแต่ใดแกนน้อยแต่ใด
แค่น้อยที่มันมีขาก็30 ถ้ามีขาก็35
แกน 30 อ๋อ
ขายังเก่านะฮะ
มีขาเนี่ยนะ
เจ้า
นี่นะ
เจ้า
เดี๋ยวไปพอ อ่า อันนี้ขนาดน้อยกับอุ้ยนี่
เออขนาดน้อย
นี่ขนาดน้อย
เจ้า 30 30บ่มีขา
อันนี้แกนแต่ใด 30แบบมีขา แล้วนี่เหรอ
อันนี้70
70อันนี้ขนาดใหญ่นี่
เออ
อันนี้ขนาด กลาง
นี่40
40
นี่ 35
อันนี้ก็ 35
เจ้านั่น60
อันนี้60
มันน้อยเหลือกันไปน้อยนี่
ครับ บะหมี่ขาคือตอนนี้ อันนี้เป็นห้องขาเนาะ
เพิ่นห้องขามัน
อ๋อต่างกัน5 บาทเอง อันนี้
6
60 35
เจ้า40
40
นี่30
30
นี่70
70 70เนี่ยเนาะใหญ่เหลือเกินแล้วเนาะ
ใหญ่แล้วเปิ้นไปน้อย
แล้วประเดี๋ยวนี้อุ้ยแปลงนักก่อน
กำลังจะแปลงเนี่ยก็ดี กำลังก่อก้นมันน่ะ
มีคนมาสั่งกะตอนนี้
ยังเจ้ายังบ่มีเตื้อ
บะมีเตื้อแต่ว่าอุ้ยต้องแปลงไว้เพื่อคนมาขายเนาะ
เจ้าเตื้อเพิ่นมาถามอีก
ฮะ
ยายมีการเยอะแยะไปอีกอ่ะ
อ๋อเป็นว่าตอนนี้ แถวแถวแม่แตงเปิ้นก็ได้มาฮับซื้อแล้วเหรอ
เจ้า
บัดเดี๋ยวนี้นะ
เจ้า เตื้อเพิ่นจิแผวเจียงไฮ้พุ่น
ละ ครับ
แล้วบ้าน มันสันก็มีแล้วปูนเจียงใหม่ก็มี
ครับ
เปิ้นเอาไปกาดขายกาดคำเท่งก็มีนะ
อ๋อ
เปิ้นมันก็หามาเอาเมื่อเดินเลี้ยวไปเนี่ย
ครับ
กับหางดงพุ่น
กับหางดงแหม
บ้านอะอย่างผมลืมไปนี่
อืม ครับก็
หางดงแล้วบ้าน พวกป่าซางว่า ไปนะ
ครับโทรศัพท์ของยายนี่ก็เบอร์เดิมนั่นเนาะ
เจ้า
โทรมาตามเบอร์นั่นนี่เนาะ
เจ้า
แต่ว่าการส่งนี่ยายจึงให้ไผส่งฮื้อ
หลานมันสิส่ง บ่ฮู้มัน
มันลำบากก่ะ
เจ้า
ถ้าใผใค่ได้นะ มาหา แอ่วหาอุ้ย
มาก็ได้
ตี้บ้านป่าเปาบ้านธิอี้เนาะ
เจ้า
ตำบลอะหยังนี่
ตำบลบ้านธิ อำเภอเมือง จังหวัดลำพูนน่ะ
มาแอ่วหาต้านนี่ก็ได้เนาะ
น้ำถุ้งใหญ่มีตี้เจวัดฮะ
อ๋อ
ขึ้นมากำเดียวก็ถึงแล้ว
ครับ
<laughs> แล้วนี่ยายก็จะย่างแล้วฮะ
จะย่างพักผ่อนบ่
เจ้า
แล้ววันนี้กิ๋นข้าวตอนกับหยัง
ข้าวกับน้ำพริกป๋า
อ๋อ ง่ายขนาดเลย โอ้ ถ้าผมมาก่อนนี่จะกิ๋นตวยอุ้ย
ลวกผักนั่นเห
อ๋อ ลวก
กาด
ผักกาด
เจ้า กับบะเขือเห
กับบะเขือ
เจ้า
ว่าต๋อนนี้เป๋นว่ายายนั่งทำคนเดียว อุ้ยสมไปปอบอกไฟ
เจ้า
แล้วยังต๋ำขี้ย้าอยู่ก่อ
ตี้ก็ลูกบ่าวอยู่ก็ลูกบ่าวต๋ำ
อ๋อ โอ้ ยาย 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 มีคนถามว่าขี้ย้านี่มันเป๋นจาใดวะ
ขี้ย้ามันก็อย่างสมมุติอย่างโก๋นผึ้งแล้วกะ มันอยู่โก๋นไม้อะ
ครับ
ในป่าพวก เดี๋ยวนี้ตี้เขาขายฮูปขายเตียนบนดอย เปิ้นเอามาหื้อซื้อตี้อันแม้วยางอะ
อ๋อ มันคือจุดเริ่มต้นของก๋านเป๋นขี้ย้านี่มันมาจากหยัง โก๋นก่อนกา
มันโก๋น โก๋นมีหั้นละ มันเจาะฮู มันเข้าไปอยู่ในหั้น
แล้วตั๋วขี้ย้า แล้วตี้เข้าไปนี่คือแมงหยัง
แมงขี้ย้านะ
แมงขี้ย้าเข้าไป แล้วมันไปไข่หรือมันไป
มันไปไข่อยู่หั้น
ไข่อยู่หั้น อยู่ในโก๋น
ถ้ามันเต็มแล้วมันก็ละเหวอะ
อ๋อ แล้วมันมีนักก่อแต่ละโก๋นเนี่ย
ปะโธ่ นักก่อ ขนาดน่ะเนาะ เป๋นกระสอบกระสอบเปื้อมา
มันเป๋นขี้เนาะ
เป๋นขี้มัน
ขี้ของมัน
เจ้า
อ๋อ
ขี้ย้า ขี้ย้า ยายก็บ่ฮู้
แมงขี้ย้านี่นะ
มันเกิดจากไหนมาบ่ฮู้ มันเกิดมาเปิ้นตึงทำกั๋นเนี่ย
ฮะ
น้ำถุ้งนะ
แล้วเปิ้นก็เลยฮ้องว่าขี้ย้า ขี้ย้าเนาะ
เจ้า
คล้ายๆ โก๋นเผิ้งเนี่ยเนาะ
คล้ายๆ อย่างโก๋นเผิ้งเนาะ แม่มันก็อย่างอะ
แล้วตั๋วมันเป๋นจาใดหาขี้ย้า ตั๋วน้อยๆ ก่อ
ตั๋วน้อยๆ อย่างเผิ้งตั๋วน้อยเนี่ย อันน่ะ อ๋อ ถ้ามันบ่ละนะ เปิ้นไปโบะนะ มันเป๋นน้ำ มันเหนียว
ฮะ
มันเอาบ่ได้ละ
อ๋อ
ถ้ามันละแล้วแห้งจะดีอะ
ก็ว่านั่นน่ะ มีคนถามว่า เอ๊ะ แล้วขี้ย้ามันมาจากใด เป๋นว่าแมงขี้ย้าบ่
เจ้า
เข้าอยู่ในโก๋น
เจ้า
โก๋นเสร็จแล้วมันก็ขี้เนาะ
เจ้า มันก็ขี้ใส่ฮะกะ
แล้วเฮาคนเฮาก็ไป
มันเต็มแล้วมันก็ละเหละกะ
อ๋อ
ไปตี้ใหม่หากะ
แล้วเฮาจะฮู้ได้หื้อว่าโก๋นนี่เป๋นโก๋นขี้ย้า
ไม้อย่างเปิ้นไปเซาะ เปิ้นหันโก๋นมันโด
อ๋อ
แม่มันเป่าอยู่นะหั้นก็
ครับ เปิ้นถึงฮู้แล้วเนาะ
เปิ้นถึงฮู้แล้ว ใค่หันก่อ
ใค่หันกะ ปะ
หันขี้ย้า
เอาขี้ย้ากำวะ
ขี้ย้ากำ
ครับ เพราะว่าคนจาวหมู่จาวจุงก็ว่า เอ๊ะ ขี้ย้ามันเป๋นจาใดเนาะ
ใส่ไหนดีอะ ใส่ไหนดี
อันไหน
นี่แม่นบ่ละนี่ ซื้อเสี้ยงเป็น
โอ้ อันนี้ขี้ย้า ยายต้องมาซื้อมากำนักเลยบ่
เออ บ้านทาก็เอามาส่งว่ะ แล้วก็ที่บ้านธิ ที่ต้นยางงามก็เอามาส่งว่ะ
ฮะ
คนไหนเสี้ยง 3,000 ปลายก่อน
โอ้
เนี่ย ยาย เสี้ยงง่ายนะ ที่ในตู้
อันนี้ซื้อไว้กี่ตะไดละนี่
เสี้ยง 7,000 อะ
โอ้ นี่นะ
7,600 นะ เนี่ย คนไหน 3,000
โอ้ มันหายากเนาะ ต้องซื้อไว้เนาะ
3,600 อะ เสี้ยง 7,200 อะฮะ
อ๋อ
เนี่ยเขาบุบมัน บ่หื้อมันเหนียวอะ เอาละ เอาเหนียวมันออกเห
อ๋อ อันนี้นะ
เดี๋ยวยายจะมาเป๊ะที่มันเหนียวนะ
ครับ อันนี้ตี้มันแห้งแล้ว
มันแห้งแล้วมันตำได้ ถ้ามันเป๊ะนะมันเป๋นก้อน มันเหนียว มันทำบ่ได้แล้ว
ครับ
บิดก่อย
อ๋อ ถ้าขี้ย้าตี้มันเหนียวก็จะเป๋นอี้
แต่อี้อะมันตำตึงบ่ได้
ตำตึงบ่ได้ ละอุ้ยได้ใจ๊ก่อเหนียวนี่
บ่ได้
บ่ได้
ใจ๊ได้ ได้แหละ
อ๋อ แต่ได้ก็คือตี้เป๋นขี้ย้าตี้แห้ง
เออ นี่มันผ่อยอะ
อ๋อ มันตำได้เนาะ
มันผ่อยอะ
ครับ
ฮะ
อ๋อ แล้วตี้มันเหนียวนี่เยียะใดอ่ะ
เยียะใดบ่ฮู้ เขาแฟดทีละกา
แล้วอุ้ยเอาไปเยียะใดอ่ะ
มี เยียะหยังบ่ได้
ฮะ อ๋อ ขี้ย้านี่นะ
เจ้า
อันนี้เป๋นขี้ย้าแห้ง อันนี้เป๋นขี้ย้าเหนียว
จะเอาไปบ่ เอาจะไปเป๊ะมันบ่ ยายจะเอาใส่ถุงหื้อ
เออ ผมถ่ายก็ได้
ถ่ายบ่
ถ่ายเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คือถ่ายละ ตอนนี้คือ
อันใหญ่ก็มีอะ มีอะ
อ๋อ เป๋นหยัง อันมอกเอี้ยกะยาย อันนี้คือขี้ย้าเนาะ ตี้
เจ้า
อ๋อ ขี้ย้า เอาละ เก็บหื้อยายก่อน
โอ้
เนี่ยกะขี้ย้าตี้ยายเอาไปทา
เออ เนี่ย
อ๋อ เนี่ยครับ เจ้าหมู่เจ้าจุม หลังจากตี้นี่แล้วก็ อุ้ยก็จะไปทามาเป๋นอี้เนาะ อันนี้คือขี้ย้ามันเนาะ
เจ้า ขี้ย้ามัน
ขี้ย้า ก็ว่ามีคนสงสัยว่าไอ้ขี้ย้ามันเกิดจากหยังไงเนาะ ผมก็มาจะไม่ถามอุ้ยตัวเองนะ
เกิดมาก็ยายก็ตึงหันเปิ้นตำฮะ แล้ว
มันเป๋นวัสดุธรรมชาติจากแมงขี้ย้า
เมื่อตั๋วน้อยก็ยายก็เกยไปหาตวยเปิ้นไปเนาะ
ครับ เมื่อตั๋วน้อยๆ ยายไปเซาะหาก่อ
เออ ไปก่ะ ตวยเปิ้นก่ะ
อ๋อ
ขี้ย้าเหนียว เหนียวที่สุด
เหนียวนี่ เอ๊ะ เอาไปหยังได้พ่องหาขี้ย้า
ใส่ไฟ เอาใส่ไฟก่ะ
เอาใส่ไฟเนาะ
เออ ลุก มันลุกขนาดไหน
อ๋อ นะ ถ้าเอาไฟจุดนี่ลุกเลย
เออ แต่ก่อนเปิ้นมีว่าวอะ ครับ มันที่กำเดือนยี่นะ
ครับ
เปิ้นเซาะหาขี้ย้า
อ๋อ ใส่ในอะ ครับ
แล้วมันก็ควันแล้วมันก็ขึ้นดีก่ะว่าวอะ
เป๋นอย่างอั้นโล
เจ้า ขี้ย้าจ้อมีทำยัง
ครับ
แต่ยายบ่มี ยายเอามันเปลืองน้ำมัน
ครับ
ขี้ย้าจ้อมันออกอยู่
ครับ
มันจะเป๋นยางไม้อะ ไม้เหง ไม้ตึง ไม้แงะ อ๋อ มันมีหมดเลย มันห้อยมาแล้วเปิ้นสีเอา
ครับ
โธ่ เหยียดแข้งตวย
เหยียดแข้งไปตวยเนาะ ฮะ เตียวก็ลำบากแต๊
<laughs> โอ้ย ยายบ่ใค่ไปไหนครับเจ้า
ปี๋นี้อายุเต้าใดแล้วครับ
78 ยาย 78 ตาได้ 80 แล้ว ปี๋นี้ได้ 800 แล้ว
แข็งแรง แหมบ่เมินก็ได้ 100 ละ
<laughs> ยายได้ 700
เอาละครับ เจ้าหมู่เจ้าจุม เจ้า ใค่อุดหนุนสนับสนุนน้ำถุ้งของอุ้ย อุ้ยนางกับอุ้ยสม
เจ้า
ตี้เหลืออยู่ตี้บ้านธิป่าเปานี่กี่คนนี่ในแป๋งนี่เนาะ
เออ ต๋ายไปแล้ว เสียไปแล้ว บ่มีแล้ว
มีเหลือแค่สองคนนี่เนาะ
เจ้า
อ๋อ หื้อมาอุดหนุนอุ้ยได้ อุ้ยนางกับอุ้ยสม ตี้บ้านธิป่าเปานี่ได้ เข้ามาตางตี้
ตี้ไหนเป๋นน้องอยู่ไหนก็เปิ้นว่า อ้ายนั่นก็ว่า
<laughs>
อยู่ตี้บ้านหยังโห เปิ้นมาสองคนแฟนเปิ้น
กะ
อ้ายไลน์ไปว่ะ เปิ้นว่า
อ๋อ
เป๋นอ้ายเจ้าอย่างนี้
ครับ
เออ บ้านหยังลืมไป ตังเจียงใหม่ว่ะเนาะ
ครับ มีหลายครับ
เออ
มาแอ่วพระธาตุดอยเวียงก็แวะหาอุ้ยได้เนาะ
เจ้า
วันนี้ผมก็เลยสดมาแอ่วหาอุ้ยเนี่ยนะ อุ้ยนางตอนนี้ก่ำลังเนี่ย สานก้นมัน ก้นต้นน้ำถุ้งมันอยู่ <laughs> เนี่ย อุปกรณ์ก็มีอย่างเงี้ยนี่ มีน้ำอันนี้นี่ มีน้ำแล้วก็มีนี่ มีมีดเหีย
เออ มีดเหียเทียน
อันนี้คนประมูลนี่เนอะ
<laughs> จีนป้อแล้วแหละ
เจียนป้อใช่ไหม โอ้ จ๋นป้อมื่น จ๋นป้อเริ่มขนาด แล้วอันนั้นก็เป๋น นี่ก็เป๋นไม้ซั่งอะมัน ไม้ซั่งของอุ้ย นะ อุดหนุนอุ้ยได้เน่อ เจ้าหมู่เจ้าจุมมาแอ่วหาอุ้ยตี้บ้านธิป่าเปา ตึงถามหาว่าอุ้ยนางอุ้ยสมตี้แป๋งน้ำถุ้ง เปิ้นตึงบอกหมดเนาะ
เออ เปิ้นฮู้จักละ
เข้าตังกาดเนี่ยหยังเนาะ
กาดอุ้ยจุ่มฮะ
กาดอุ้ยจุ่ม เข้ามาตังกาดอุ้ยจุ่มเนาะ ตี้จะ
เถิงสามแยกของตี้หั้นก็แยกมา
ครับ เอาละบ่ ขอบคุณอุ้ยนักๆ ครับ
เจ้า
ขอบคุณครับ เดี๋ยวมาแอ่วหา
เน้อ ครับ โชคดีเด้อ อยู่ดีมีสุข ไปดีมาดีเด้อ
ครับ
มีโชคมีชัย